นี่ปะเก็น ตอกปะเก็น ตอกแล้วก็จะเป็นรอยอย่างนี้ ก็จะเป็นรอย
ถ้าด้านขอบนี่ขาดได้นิดหน่อยไม่เป็นไรไงแต่ว่ารูในเทินเข้าไปในรูไม่ได้ ด้านนอกให้มันเข้าไปด้านในได้หน่อย รูน็อต
ตามรูเคาะครบแล้วใช่ไหม รูบนนะ ครบไหมไหนลองเปิดดูสิครบหมดยัง
ครับ
ครบหมดยัง งานที่ออกมามีรูเป็นรูเลยขาดเลยนี่แทบจะไม่ต้องตัดเลยกลมๆอ่ะ
ครับ
ไม่ได้
ตัวนี้นะตัวนี้เข้าไปได้หน่อยนึงไม่เป็นไร ด้านขอบแต่ว่ารูในต้องได้
สำเร็จแล้ว
ครับ